ไปเฟรม
วันนี้เราจะมา วันนี้
มาพูดก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาขี่รถกันนะคะ
ไป
โอ้ยจะยิงเข้าตาด้วย
พ่อตาย
วันนี้จะพา มาเล่นฟอร์มูล่า ฟอร์มูล่าของมงนะครับ กำลังจะไปเดินขึ้นไปเอารถก่อน
เลย
อยู่ในป่าชุมชนบ้านเล่าลือนะครับ
ไปหลบจ้ะ
เนี่ย
แต่เขาแต่
อารมณ์ก่อน
แต่ว่าเทปเสีย
เนี่ยเห็นไหม
แบบนี้เราเคยขับแล้วใช่ไหมอ่ะ
นี่ไง นี่ไง ไปไปไปดู
เป็นไปไม่ได้ จะจะล้ม
ในตัว
ไม่ไง จะถึงแล้ว
บ้าใครจะลากขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ไกลกว่าเขาคอยไหมล่ะเนี่ย ไอ้ไกลกว่าตรงนั้นอีกใช่เหรอ
อืม
แต่ที่ดินมันไม่ฝุ่นเนาะ
ว้าเอ้ย
ใช่
เออ คือว่ากลัวเสียวมันที่เรียน แต่พ่อต้องเป็นคนขับ
เจอรถแล้ว เอาคันไหนลูก
อันนี้เนาะ อันไหนเหมือนกันหมดเลย
พ่อขับกลับเป็นได้ไหม
ได้
พ่อ